เอาเลยครับ แล้วก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Otherworld Legends นะครับผม เกมในมือถือเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะ โดยใช้ตัวละครตัวนี้เลยครับผม Ginzo นะครับ เป็นนักดาบซามูไรนะครับผม นี่เลยนะครับผม พลังชีวิตเกาะความเร็วตามนี้นะครับ ส่วน skill ที่ผมจะใช้ไปก็คือฮิเคนนะครับผม skill นี้เลยนะครับ เพราะว่า skill อื่นยังปลดล็อกไม่ได้นะครับผม <laughs> มีแต่ skill ฮิเคนนะครับ skill ก็ ประมาณนี้เลย จ้อ เป็นไง ส่วนอีก skill หนึ่ง skill ซามูไรนะครับผม เพิ่มระยะโจมตีแนวตั้งและความเสียหายนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ จับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผมอ๋อ เป็นร้านขายของนะครับ อุ้ยมีอาวุธทองด้วย 240 นะครับผม แต่จะเก็บตังค์ถึงหรือไม่ถึงไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อคุณโจมตีไม่สร้างความเสียหายได้มากขึ้น เพิ่มทองที่ได้รับการเก็บแต่ละครั้ง ผมว่าน่าจะต้องซื้ออันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเงินสำคัญมากนะครับ ต้องเก็บแมวมาก่อน เจาะเจาะ อันตีไป ชุบ อ้ว จ่อ หลบครับ หลบหลบ มา ย่อ ตอนนี้เรามีอยู่ 57 เองครับ ตีกล่อง ตีกล่อง เผื่อว่าแบบ มีของอะไรออก มีชิ้นส่วนออกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ขายของอีกแล้ว ยังซื้ออะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ของแบบฟรีๆ เราต้อง ชนะคนขายนะครับผม ต้องต่อสู้กับเขานะ แต่ถ้าเราต่อสู้ครั้งนี้แล้วเราชนะก็คือ ครั้งต่อๆไปร้านเขาก็จะไม่ขายของอะไรให้เรานะครับ เพราะว่าเราทำลายเขานั่นเองมีหุ่นให้ขึ้น ปล่อยไป ตุ้มตุ้มตุ้ม ยิงยิง ยิง เอายิงผิดด้าน ยอ ตุ้ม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  ยอ ฮ่าฮ่า ชนะไปที่เรียบร้อย ไปด้านซ้ายดีกว่าครับ ยอเฮ้ย ปล่อยใส่ใครอ่ะ เอ้ย กระสุนหมด หลบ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  ติดไฟ ติดไฟ burn baby burn ชอ โคตรเท่เลย skill นี้ เดี๋ยว อุ้ยเลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ไปห้องด้านบน ขึ้นหุ่นดีกว่า จะไปครับผม เฮ้ย จุ่ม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  เจ้าสู้หุ่นข้าไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า มับเอ้ยไม่โดน ต่อยไป ฮ่าฮ่าแตกครับผม เส้นทางศึก จอ โอ้โดนไฟอีกแล้วอันติ จอ ไม่ตาย อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเลือดเราจะหมดแล้วไม่นะจะตาย อันติ จอ มีเลือดให้หน่อยดีไม่มีเลือดเลยเหรอนี่ไงเลือด เหลืออีกตัวหนึ่งครับจอเรียบร้อยเลือดขอเลือดหน่อย อุ้ยไม่มีเลือดเลยอะ ไปห้องซ้ายแล้วกันครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชอ ยอ ตีแล้วหลบตีแล้วหลบเราต้อง อย่า ลิงรีบครับผม ตีด้านหลังครับเจาะเจาะเจาะช่อ ช่อเรียบร้อย อุ้ยเจออีกแล้วโอ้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 ไฟดูดไฟดูด ซ่อช่อ เฮีย ฮ่าฮ่าในร้านขายของมีของทองไหม ไม่มีครับผมขึ้นหุ่นเชาะ หุ่นติดไฟ จุ๊ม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  จุ๊ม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 ฮ่าฮ่าอุ้ย ของครับผมได้อะไร โอเคเก็บมาครับ ไปด้านบนกัน จุ๊บ ยืนรวมๆกันครับยืนรวมๆหน่อยแล้วเรา โดนตีก่อนเอ้ยชอ อันเตะ ฮ่าฮ่า เอ้ยเกือบโดนไฟดูด อันตีไป โอ้ยโอ้ยโดนไฟดูด ชอ ขึ้นขึ้นขึ้น ติดไฟอีกแล้ว ย่อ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 ตายตายตายให้หมดตายให้หมด เอ๊ะ เราลืมดูห้องลับหรือเปล่า เกมนี้มันมีห้องลับด้วยนะ มันจะอยู่แถวแถวมุมนะครับมันจะเป็น พื้นมันจะดูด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 ยังไงวะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าผมหาเจอแล้วผมจะเข้าไปนะครับผมชอบ ห้องลับอ่ะเดี๋ยวเราลองหาเรื่อยๆนะครับเผื่ออาจจะเจอก็ได้ หรืออาจจะไม่เจอ มีระเบิด เก็บเลือดก่อน เข้าสู่สภาพข้างเสียชีวิตในชีวิตเต็มเท่านั้น ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันนะครับ เอ้ยนี่ไงห้องลับห้องลับ รับของก่อน ดาบปักเป้านะครับ ตะกี้เป็นห้องลับนะครับที่เราเข้าไปนะ โอเค เรามาสู้กับบอสเลยดีกว่า อุ๊ย บอสตัวนี้แบบ สู้ยากเหมือนกันนะ จอจอ ผมตายกับบอสตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนั้นก็เพิ่งเล่นใหม่ๆด้วย ย่าฮ่าฮ่าโดนต่อยไป หลบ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  อันติ จอ พยายามหลบนะครับผม เดี๋ยวโดนตี ตี เริ่มโดนเรื่อยๆ อันติ โอ้โห ตีให้พังครับ อุ้ย ตีให้พัง ตีให้พัง ตีให้พังดิ หลบหลบหลบ ตีเรื่อยๆครับผม เหลือ11หลอดแล้วครับ เกาะผมหมดแล้ว โอ้ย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  เลือดจะหมดแล้ว มาผม มาผม เฮ้ย โอ้ my god ชอบ เอื้อตาย Ginzo เราตายซะแล้วครับ เอาเป็นว่าครั้งหน้าเรามาเจอกับบอสคนนี้ใหม่นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สวัสดีครับ